สวัสดีครับ ผมภาณุเดช ครูโต้งมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครูโต้งมวยไทยครับ
อยู่ที่ขอนแก่นเลย
จังหวัดขอนแก่นครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเราบ้าง
มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
155ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องฝีมือครับ
วัน นี้มาเจออาตีนะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
บู๊ดุดันครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะ ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
จอมโหดครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
วันนั้นเวทกี่กิโล
40.5ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
41ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดี มาสบาย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 ครั้ง
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เด็กขอนแก่น อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชวนพี่ๆน้องๆและ พี่ๆน้องๆมาเชียร์ผมนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่ อ่ะ ขอโชคดีขอบคุณครับ